มันซื้อบ่ได้แล้วมันออกจ้อย
ออกมา ศูนย์สองเจ็ดออกก็ใช่แล้ว
อีพอมั่นใจศูนย์สองเจ็ดดินี่
มันใจแล้ว มันใจแล้ว
อืม
คุณตาเจ้าของบ้าน
เรามักเลขฝันเล่าไปแล้ว เออต่างคนกับต่างมักเลขเจ้าของล่ะเนาะ
อืม
มั่นใจแน่
มันยกขึ้นที่เนาะ
นั่น
นั่น
มาบวกกับหาเนาะ
เออแต่ว่า
ครับ
มาจ้าตอบขึ้นมาหัวไม่เราให้ศูนย์ได้บ่ศูนย์แล้วศูนย์แล้ว
อ่า
ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์ยังระบาดถึงบอกไม่ฝันเนาะ
แต่ว่าเขาก็บ่เขาจะไปพอดีบ่หาศูนย์สอง
ครูได้ว่าศูนย์ศูนย์สองเจ็ดตัว นั่นตัว
ศูนย์แล้วศูนย์แล้วที่พ่อ
แต่ว่าจังได๋ก็บ่ไหวเจ็ดนี่บ่ บ่ถิ่มบ่มีบ่หมด
แม่เจ็ดมันยังว่าป่าเนาะ
บ่หมด
เก็บมาอีกคือเก่าอ่ะนี่
มันคือเก่าน่ะมันบ่หนีเสียไหมหลายเที่ยว
ค่ะ
คันบ่ไปรับร้อยก็รับ สิบอีกว่า
มันเจ็ดสองเจ็ดนั่นก็นะ
มาหันมาหลักร้อยเนาะ
อืม มันจับขึ้นมา
มันนี่ถอยมาหลักสิบ
ศูนย์สองเจ็ด
เก้าเจ็ดสี่
ศูนย์สองเจ็ด
โอ้
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
มาอีหลีในเด้อเก่าเจ็ดสี่นี่
เมื่อคันมัน
สามตัวถึงมาได้เนาะ
ได้ว่าสิ ซื้อบ่หน่อยแล้วก็
สามตัวเขาจะเขาจะขายนู่นแล้ว
มี สามใบสามลอตเตอรี่เขาก็เบิ่ง
สามตัวเขาจะขายเลย
ฮะ
สามตัวเขาจะขายเขาก็ขายสองตัวสามตัว
สามตัวขายอยู่แต่ว่า
เขาจะขายสามตัวเขาก็ต้องไปขาย
คันดังแล้วเขาก็ให้ทิปเขาก็ขายอยู่เครื่องเดียว
บ่เขาเอาเขาได้ไทยเรียกงานเรียกหลังเขานะ
หน้าหลังเขาขายก็ที่เก่าเนาะ
มัน เราเอาเรียกงานหลังเขา
มันยังบ่มีที่ มามานี่มาเบิ่งใดก็บ่มีอันนี้
มัน
อยู่หน้าก็บ่มีอยู่หลังก็บ่มีอันบักเก้าเจ็ดสี่เก้าสี่เจ็ดนี่บ่มี
อืมว่าที่มันว่าที่ว่า
มาหลายคนบ่ได้
ว่ากล้อง
เลขทูปก็มาได้เก้าเจ็ดสี่
อืม
พุทธตาโจมเสียสีน้ำเงินเรานั่งถามยิ้มจุ้ยจุ้ยพี่น้อง ถึกใจแห้งนะครับเอาเบิ้งมุมนี่เบิ้งอีกนะครับ
เขากับเลขเล่าแต่ว่าก็ซื้อบ่ได้คือเก่าติพ่อ
คือบ่ได้
โอ้ เลขจอมปลวกปู่ศรีย่าศรีปทุมมาคุณตาเจ้าของบ้านฝัน ฝันว่าเพิ่นมาบอกยกมือขึ้นสองนิ้วมันบอกว่า
มาเป็นงูมาคู่นึงเนาะ
เป็นงูมาสะกอนคู่หนึ่ง
ลอยน้ำมาเนาะอาคณะมาถึงว่าคนฟัง
ค่ะ
เป็นมนุษย์ คนงามรอ
อืม
ก็มีเจ็ดอีกทีงูก็ได้
เป็นงูมาคู่หนึ่ง
โอ้โหพญานาคพญานาคแล้วงู
พอยังอยู่ละเจ็ดบ่
งูกระนาคแล้วเนาะพอเนาะ
อืม มาเป็นแล้ว
มาคู่หนึ่งกับเจ็ดสอง
ไปเก็บสองเดี๋ยวนั้นเห็นมอมาคู่หนึ่ง
พี่น้องจับเอาประเด็นดีๆเด้อครับเด้อมันสิพลาดอืม
มาแล้ว คนหลบมาบอกอันยกมือขึ้นสองนิ้ว
อืมอืม
บอกว่าเอายกขึ้นในเบื้องแน่จ้ะ
แล้ว
หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่ง
มาจะยกขึ้นมาถึงว่าบวกกันครับมัน
นั่นแหละนั่นแหละเบิ่งแล้วเบิ่งคัก
ตัวใด
ค่ะ
แล้ว
เจ็ดเจ็ดมาเนี่ย
ลูกบวกกันเป็นเท่าไหร่ติ
เดี๋ยวนั้น บ่ได้บอกว่าผู้ผู้ผู้ งานว่าโอ้ยบ่มีน้องไห้แล้วศูนย์แล้วบาดนี้ศูนย์แล้วว่าซั่นแล้วว่า
ค่ะ
โอ้ยศูนย์จังได๋ศูนย์จังได๋เราว่า กูได้ว่ามันโง่ศูนย์สองเจ็ดตัวเนาะ ก็มีเท่านั้นตัว
ยกขึ้นเลขสองกับห้าตีคุณตา
เพิ่นปูนี่ยกขึ้นที่แรกยกขึ้นสองนิ้วทีละ
ครับ
จ้า
มาแล้วเอาหาบวกกันซั่นแล้วว่า
ครับ
หาบวกมันเป็นอะไรมันเจ็ด ลงไปบานย่างเลยว่าโอ้ยตัวขันแล้วบาด ศูนย์ลูกเดียวย่างแล้วว่าที่
ศูนย์เด้ อืม
ที่ศูนย์ลูกเดียว มันศูนย์จังไหนน้องบาดสำหรับคนที่ถามไปที่ ปูได้ว่าพระราชว่าศูนย์มา ศูนย์สองเจ็ดตัว โง่แต่ล้านสำหรับว่า
นี่แหละที่ ศูนย์สองเจ็ดตัวเนี้ยเนาะพอเนาะ
คือมางอแต่ล้านตี
นี่แหละ
เดี๋ยวผมหันใส่กล้องผมอยู่
ศูนย์สองเจ็ด
มัน มาเอาเนี่ยมันมันเพิ่นให้ เพิ่นให้เพิ่นให้ควายโยกถึงสองสองห้า
ค่ะ
สองห้าไปเลยสองห้าศูนย์ โอ้จาก สองห้าศูนย์เนาะ
มันนี่ตีบ่ถือกไหลญาเลยว่าสูคือโง่แท้ตี
ปูน่ะว่างานเราบอกว่าศูนย์
ปู
ศูนย์งานศูนย์แล้วศูนย์แล้วว่าสันว่า
ค่ะ
มึงต้องให้มีแต่ศูนย์ มาเนี่ยศูนย์ปูศูนย์ยังน่ามาปูได้ว่า มาโง่แท้ศูนย์สองเจ็ดตัว
อื
ระวัง
อืม
ม
เพราะว่าขันเท่าตีหลายๆก้อนก็สิตีเป็นสองหาศูนย์สอง
เนาะ
เนาะ
เพราะว่า
ตีไปตีไปตีไปรถมา
เพราะว่ามือเพิ่นยกหานิ้วเด้อีกข้างหนึ่งข้างหนึ่งสองนิ้ว
ค่ะ ปูเลยว่าคือปึกแท้ตี
อืม
อืม
ศูนย์สองเจ็ดหันเด้ตี
อืม
นี่เนาะค่ะ
อืมชัดเจนแล้ว
ครับ
หรือเฮาสิแปลเอา ที่ เพิ่นชูมือขึ้น
นิมิตก็คือสั้นละนิมิตก็ได้
ก็ได้เนาะพอเนาะ ก็เลยมักความฝันที่ละหลายเนาะพอ
ตัวเพิ่นบอกคักบอกแน่เด้
พอเพิ่นก็มาบอก
เราเรา ขับขึ้นเราก็เลยได้ตัวได้ไปถามเรา
ค่ะ
ว่ายังเว้นนี่หรอกเราว่ามีคนนี่แหละน้ำเว้นนี่แหละ
ค่ะเดี๋ยวค่อยไปถามคุณยาย
หาบ่เป็นห้องหาเด็กซื้อง่ายหรอก
ค่ะ
อ๋อค่ะเลขคุณยายมันหาซื้อง่ายอันนี้ฟังเบิงมัน เป็นตัวยากแล้วว่าสั่น กันเลขชุดนี้มันบ่ค่ะคุณตา
สามตัว
นี่เบื้องดีๆนะครับ ดูดีๆอาจจะมีรางวัลนะครับ ห้าสามแปดห้าที่มองเห็นมาสันคุณ อ่า ตะวัน ตะวันยาครจากร
มีขาบแสง ขาบแสงเรื่องนี้บนแสง
ไปไปถามคุณแม่เรา
ปะมันสิ
เดี๋ยวมันสิคำมันสิบ่ท่านมันสิ
คำ
คำค่ะ
บ่ท่านนั่นเด็กเพื่อนบ้านนี่นี่
ห้าน้อยค่ะ
บ่ทันให้
คุณยายนะคะเพราะว่าคุณตาเพิ่นบอกว่าให้มาถามคุณยายเด้อมื้อวานคุณยายไปขอไปเบิ่งอยู่ จอมปลวกเห็นตัวใดว่าสั่นค่ะคุณยาย นี่คุณยาย
ยายบ่เว้าไปหลายดอกยายสิให้ไปเลยให้มันได้เด้อ
ค่ะ โอ้คุณยายว่าให้มันได้เด้อ
อ่ะเอาให้มันได้เลย
ป้าคุณยายเห็นมันบ่ค่ะ
ตาเราบอกว่าคุณยายเห็นอยู่จอมปล
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อค่ะคุณยายเดี๋ยวเด้อ
เอาเลยเด้อเอาเลยเด้อเอาให้ดีๆเลยเด้อ
ไหนล่ะแม่
เดี๋ยวเด้อจ้ะ
ตัวไหนคุณยาย
แต่ว่ายายบ่เว้าหลายดอกสั่นเราเอาให้เลย
ยายบ่เว้าดอกยายบ่บัดละยายอิหยัง
เพราะว่าเห็น โอ้ตัวไหนล่ะสองโอ้กระดาษพับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ นี่
สองสามเจ็ดหนึ่ง
เห็นซี่โตคุณบ่าอ้าวคุณยายกำบางนี้ไหม
เออมันเห็นจังสี่เด้
กับเก้าสาม
มันเห็นจังสี่เด้ก็เป็น
อ๋อ
จ้า
แค่เลขเลขสองคูณบ่ล่ะ
ค่ะ
เลขสองคู่แล้วถ้าจะ จับใส่กัน
จับ อ๋อเราเห็นสองสามเจ็ดหนึ่ง
จับใส่เลย นี่
แต่ข้างล่างเราเห็นเก้าสามบอกค่ะคุณยาย
เออนั่นแหละนี่เลขลางเด้อ
เก้าสามเลขล่าง
นี่ลาง ลาง
ค่ะ
นี่
สองสามเจ็ดหนึ่ง
เออบ่เว้าหลาย
ให้เราไปจับแยกเอา
โอ
จับแยกใส่กันเล้ ย แล้วก็บ่เว้าหลายอีกเพราะตอนนี้
ค่ะ
ถ้าถือกะมา
เพื่อนให้เห็นซ้ำจัง
ค่ะ
เพิ่นให้เห็นซ้ำนี่เฮาเอาซ้ำนี่
ซี่ ค่ะเพื่อนนี่
เฮาขอเพิ่น
ค่ะ
อืม
งวดก้อนนี่ก็ได้งวดได้ ได้เงินเขาขืน
ค่ะ
อืม
คันมันเขาบ่ขืนก็รวยอีกแล้ววังหนึ่งนี่
โอ
งวดก้อนนี่ได้สามตัวมา
้ ค่ะอุ้ยเงินนั้นทำอะไรมา
อัน
อ้าวบ่ได้มาสองงวด
ว่ามันสามตัวนี่ดิ อันเลขอันนั้นเฮาแม่หน้าหลังเฮาสามตัวแม่
อ๋อค่ะ
หนึ่งสามโอ้สามสามหนึ่งนะแม่
ค่ะ
อ๋อได้เลขเลขหน้าเลขท้ายนะมันบ่ค่ะ
หนึ่ง มา ลานาลา
อืม
พอยัง จำบ่เด้อ
จ้า
ค่ะเดี๋ยวแอดจะจับแยกให้นะคะ
เออจับแยกกันเอารถ
ค่ะคุณยายเราบ่เบาหลาย
บ่เว้าหลายบ่เว้าหลาย
อยากได้ซื้อรถเนาะพ่อแม่เนาะ
อยากได้ซื้อรถ
เพิ่นขอ
พี่น้องอยากได้น้ำก็ซื้อรถ
ค่ะ
เพราะว่าให้เห็นแล้วมันบ่ล่ะ
ค่ะ
นั่นแหละ ก็เลยเว้าไปหลายอย่าเว้าหลายเฮา
ค่ะแม่นค่ะเดี๋ยวมันสิเคลื่อนคุณยายเล่าว่า
อืม
เพิ่นให้เห็นจังซี่ก็บอกจังซี่
มันให้เห็นจังซี่ก็บอกลูกบอกหลานจังซี่
จ้า
ค่ะ
เฮาสิบ่เว้าไปไส
ค่ะ
แต่มันไปเฮาสิซื้อยากนะที่แม่กรุงเทพก็โทรไปแล้วก็บ่ได้
อืม
อืม
โทรไปหาลูกเขาก็ว่าบ่ได้บ่มีบ่ให้เขาบ่ให้
ค่ะ เลขตัวใดเขาบ่ให้เนี่ย
แต่
เจ็ดหนึ่ง
โอ้
มันดังคัก
อาดเลขเจ็ดหนึ่งนี่
บอกว่าเคยรู้มาก่อนว่าเลขสิมาดังตัวนี้อีก
เพราะว่าเห็นก่อนเห็น
อืม
เห็น
บ่
เห็นก้อนนั่นนั่นอีก
ค่ะ
บัดนี้อันอันอันหาหาเจ็ดว่าหันเนาะหาเจ็ดว่าหัน
จ้า
ก็เห็นขึ้นตัวนี้แหละ
ค่ะ อืม
เขาสิบ่ได้นำเพิ่นสิล่ะแต่มันก็เจ้าหาซื้อได้เขาเจ้าสิได้มันบ่
เนาะแม่
ก็อยู่ที่ดวงบัดนี้ค่ะ
อยู่ที่ดวงแม่นอยู่
ค่ะ บางคนเพิ่นก็หาซื้อได้
เต้
แม่นค่ะคันดวงแต่ละคนน่ะ ไปซื้อร้านเดียวกันนั่นล่ะ แต่บางเที่ยกับบ่ได้บางคนบางคนก็ได้เนาะดวงดวงมันจะเป็น
เออ เออ เขาบ่เขาบ่ขายให้ดวง
ได้เอากาวมัดปูนด้วย
<laughs> ดวงบ่นั่นก็บ่ได้เนาะ
ค่ะแม่นค่ะ
<laughs> นมอะไร
ฮะ
ซื้อขนมกับไอติม
ก็ไปเอาสิลูก
ไหนดูซิดูตังก่อนนมห้าบาทไอติมห้าบาทเอาห้าบาทเด้อนี่ห้าบาทอยู่ตรงนี้ จับมาเลยหนมห่อห้าบาทนะ อืมหา
มาละ
คุณยายได้ตัวใดครับคุณยาย
เอาดูเลย ไม่ต้องพูดมาก
ไม่ต้องพูดมาก
ไม่ต้องพูดมากเจ็บ
ไม่ต้องพูดมาก
เจ็บคอ
อยากได้เอาไปเลย
อืม
อืม
เอาให้ชัดๆ
สองสามเจ็ดบอกคุณยาย
เจ็ดหนึ่ง
เอาสองสามกับเจ็ดหนึ่งติ
แมน
กับเก้าสาม
ก็
เก้าสามนี่เป็นเลขล่าง
เลขสามโอ้เก้าสามเป็นเลขล่าง
เลขล่าง
ค่ะ
ว้าเจ็ดหนึ่งมันซื้อได้บ่ล่ะ
บ่รู้คือกัน
สองสาม
นี่ล่ะงวดบางหนึ่งก็ชอบจังสี่ละ
กับเจ็ดหนึ่ง กับเก้าสาม
กันแม่นเขาให้กับแม่นรวยแล้วงวดว่าหันหาเจ็ด
ครับ
หาซื้อใส่กับไรซื้ออุดรมันก็บ่มีฝากลูกมาหาลูกเรื่องเทพก็บ่ได้
อืม
ซื้อได้บ่ล่ะคุณแม่ว่านี่เจ็ดหนึ่ง
บ่รู้คือกัน แต่ว่าหมู่นี่ว่าอั่นอยู่กับดวง
ครับ
แม่นค่ะ อยู่ที่ดวงแล้ว
อยู่ที่ดวงเอาไปเลย
อืม
ไม่ต้องพูดมากลำบากใจ
แต่คุณย่าขอถามนะจ๊ะคันคุณย่ามักนี่ในใจนี่คุณย่ามักเป็นตัวใดค่ะ
มักที่สุด
เจ็ดเออมักทั้งสองตัวเลยเจ็ดหนึ่งกับเก้าสามเนี่ย
อืมคุณยายถึงมักเจ็ดหนึ่งกับเก้าสามเนาะ
อืม
จ้
ค่ะ
ตัวเด่นเลยเนาะ
าเกิดเลย เย็นไปเลยไม่ต้องอวยหนาไม่ต้องอวยหลัง
อืม
กันมันมันได้ย่ำได้มันกันมันซื้อได้มันก็ได้เขาก็ได้ก้อนเขาอันสิว่าดังมาอยู่เด้
ครับ
เด็กซึ่งดังแต่ก้อนเมื่อดังมันไปตรงของเขาบัดนี้
นั่นแห่งไปตรงเพิ่นเนาะ
อืม
เอ้ยบ่ได้อีกแล้วบาดนี้เลยแล้วได้ยินว่าเขาบ่ขายได้ตัวนี้เออบ่ได้อีกแล้วเลยแล้ว
อืม
เอาเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งเพื่อเพิ่นมีโชคค่ะคุณยาย
ครับ
อืม
เพื่อเพิ่นหาซื้อได้เนาะเพื่อดวงเพิ่นมี
เลขสามตัวสามเจ็ดหนึ่งสองสามเจ็ดหนึ่งกับเก้าสามพี่น้อง
สองสามเจ็ดหนึ่งล่างเก้าสาม
คุณยายละมักเจ็ดหนึ่งกับตัวเก้าสามนี่ล่ะ
เบิ้นมักนี่มันตั้งเป็นตัวนั้นเลยดิ
ค่ะ
นั่นขึ้นมาเห็น
เลข มันขึ้นมาเห็นเลย
นี่อ่ะ
อืม
ขึ้นเห็นอยู่จอมปลวกบ่คุณยาย
อยู่จอมปลวกเมื่อนั้นไปปัดทำความสะอาดอยู่แล้วนั่นล่ะ
ครับ
เลยไปนั่งเมียแล้วก็เลยนั่งเบิ้งโอ้ยยาเอ้ยจะมาทุกข์เถอะเนาะจะมายากเถอะเนาะจะมาเมียเถอะเนาะว่าซั่นมาให้ลูกให้หลานเนี่ยเป็นหยังว่าซั่นมันก็โตเหลี่ยมยากขึ้นมาเลยล่ะ
อืม
มองหัน
อืม
ค่ะ
บัดนี้โอ้ยว่าสิบ่บันละยาย
<laughs> ก็อดบ่ได้แล้วดิ
เอา
ผู้ถามก็สอบว่ามาจากไสจากไสอยู่
บรรยายเลย บรรยายเลยค่ะคุณยายเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นสร้างความมั่นใจให้เพิ่นค่ะ
ว่าสิบ่บรรยายบ่
มาเนียนอันผู้มาขายลอตเตอรี่ก็ขึ้นไปพอดีที่เห็นแม่นางเนี่ยหันก็ขึ้นไป
อืม
จ้ะ
เอ้า ละเบิ่งเลขตัวนี้แม่รู้มันแม่นตัวใดนี่เบิ่งให้แม่นะมันแม่นเลขเบิ่งเบิ่งให้แม่แน่สิเบิ่งบ่มีดอกแม่บ่มีดอกแม่อยู่บ่กันนั้น
อืม เออเขาเจ้าบ่เห็น
เออเขาเจ้าบ่เห็น
เห็นแต่แม่ผู้เดียว
บ่มีดอกแม่บ่มีดอกแม่สั่น อันบัดนี้ตัวแม่สิซื้อตัวแม่เห็นได้อยู่นี่เจ็ดหนึ่งมีบ่สองสามเจ็ดหนึ่งมีบ่ พ่อเจ้าเอาเบิดแล้วสั่น
อืม
บ่มี บ่มีสิขายดอกแม่สั่น
อืม
เบิ่งมาขายลอตเตอรี่ขึ้นไปนั่งซ้อมนั่นแม่บักซี่เบิ่งเสียไปได้มันก็ว่าบ่มี
อืม
เพิ่นบ่เห็น
ให้แต่แม่เห็นผู้เดียว ว่าสิบ่เว้าได้เว้าจ้อย
ว่า
กันเฮฮามาต้องได้เว้า รถเว้าได้
ว่าสิบ่เว้านี่ว่าสิอดเว้า
ก็ ถามหน้าถามหลังได้ได้เว้าอีหลี
อืมว่าสิฟังว่ามันสิแม่นแท้มันสิแม่นบ่ตู่ตุพ่อเพิ่นให้
อันนี้เอา จมปากจมคอเพิ่นก็ให้เห็นติ
เออไปนั่งอยู่หั่นแล้ว
เหลี่ยมยุ่มขึ้นมาเลยติค่ะ
โอ้เหลี่ยมยุบขึ้นเฮ็ดนี่ดิ้
โอ ย
พ่อเห็นแล้วหาตัวเหลี่ยมบ่มีเลยบ่มีเลยมีซิมซิมเท่าปานเนี่ย
คนขึ้นมาให้เห็นแล้วเด้
สาธุมาอีหลีเนี่ยเด้อเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เนาะ
เจ็ดหนึ่งมาอีหลีเด้อแม่เด้อ
เพราะว่าได้ไว้แล้ว
ได้ไว้แล้วบ่
<laughs> จ้า
เอ้า ไปซื้อไสคือได้
อืม ซื้อไว้จะ
ซื้อลอตเตอรี่
ซื้อแตนาก้อนนานี่ไปอีกคุณติ
จ้า
ขายนะ
อันนี้ได้ลอตเตอรี่เห็นตั้งแต่หนังได้เปล่าเอาไว้
โอ้
ก็ไม่ได้หลายดอกจ้าแต่ว่ากันถือมามันก็ดีใจแม่น
ได้ใบหนึ่งสองใบ
มันก็ดีใจเนาะ
ดีใจแล้วกันว่าจะได้
ค่ะ เนาะค่ะ
จะได้เป็นสี่พันหมื่นก็ยังดีใจว่าสั่น
คุณยายถือสามโตคนเนี้ย
เนาะ
เนาะ
คือสามตัวบ่แม่
อันนั้นได้สามสามหนึ่งเด้
เลขท้าย
ถือ
โอ้เลข
เลขท้าย
ลอตเตอรี่
ท้าย
สามสามหนึ่งน่ะ
เราถือลอตเตอรี่
ก็ไปปัดเทียนคือกันล่ะนี่ก็ได้
อืม ไปขอ
แต่ว่าผลว่าหยาบขึ้นมาคือตัวนี้ดิ
อืมแต่ตัวนี้
เขาก็เขาเป็นล่างมันบ่เดี๋ยวไป แน่นอน
จ้ะ
ก็เลยซื้อไว้ อันนี้มันเป็นหยาบขึ้นมาให้เขาเห็นเนาะ เหลี่ยมยุบยุบ
อืม
ของคนเฮ็ดไว้น่ะ บัดมือรุ่นเบิ่งบ่มีสัก หางใดก็บ่เห็นนอกจากอ้ายนั่นมาถามว่าบ่มีดอกแม่บ่แม่นดอกแม่บ่เห็นดิแม่อยู่หั่น
อืม
ว่าหายไปเลยนะ
ครับ
เพิ่นให้แล้ว
เนาะเพิ่นให้แล้วว่าเฮาจะจำเอาแล้วหั่น
ค่ะ นั่น
เฮาก็จำจับจิตจับใจเอ้ยยังมากกูก็สิซื้อได้ลอตเตอรี่มาสิซื้อบัตรสั่งเขาไปเมียงอุดร
เราเก้าสามสามเก้าประท่านใด
ลูกหลานไปเมียงอุดรซื้อเลขตัวนี้มาให้แม่ได้เด้อเต็มหมดแล้วยาซั่น อืม อีหยังสุกก็สิว่าเต็มสุกก้อนสุกก็ว่าเต็มซั่นดอก ว่าเขาบ่ขายให้หาเจ็ดสุกก็ว่าเขาบ่ขายให้เขาก็บ่ได้ที่ซุ่มไปซื้อกันก็ได้
ค่ะ
อันนี้
ครับ
จ้า
เป็นตะปวดแค่โอซาถูแม่นี่หลีนะแม่เนาะ
จ้า
ครับโอ้ยให้แม่นดีนี่เด้อ
ค่ะแมนค่ะ
อืม
เดี๋ยวไปเรียมยาบรถติ
อืมเดี๋ยวไปเลียมยาบรถบ่อยเว้าลงแล้วก็นั่งลงแล้วบ่อยเว้ากันเลียมยาบรถ พอบอกเขามาเบิ่งบ่มีสัก
อืม
บ่มีจะเฮ็ดเนี่ย
ตัวใดมันเหลี่ยมหลายกว่าหมู่คุณแม่
มันก็เหลี่ยมเป็นแถวกันรถนั่นน่ะ
สองสามเจ็ดสองสามเจ็ดหนึ่งอยู่
สองสามเจ็ดหนึ่งเนี่ย
สองสามเจ็ดหนึ่งเรียมยาก
ส่วนเก้าสามก็เห็นอยู่น้ำกันนะบ่ค่ะ
บ่เก้าสามบ่ปานนั้นแต่ว่าเก้าสามตั้งหาก
นึกว่าเห็นอยู่น้ำกันบ่แม่นสิรางวัลที่หนึ่งคุณบอกค่ะ
อืมบ่
สองสาม
ยายเด้อครับเด้อ
ไอ้เนี่ย จ้ะ สองสาม
เห็นเหลี่ยมยากสองสามเจ็ดหนึ่งนะครับ
เว้ยก็เรียนยาก บ่อยคนซุ่มบ่ขายลอตเตอรี่ขึ้นมาหามันยังบ่มีเนาะ
ครับ
สิซื้อแล้วเขาก็บ่มีเขาซื้อบ่
ก็มาเขาเจ็ดหนึ่งอีกแล้วเนาะเรียกดังว่าสันละว่าแล้วซื้อได้บ่เนาะว่าสัน อ้าวเบิ่งน้ำกันเด้อครับขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อที่ให้แนวทางแก่ลูกแก่หลาน ให้แม่นี่หลีเนาะคุณยายเนาะ
เนาะ
ครับ
เห็นแม่เนาะค่ะ
แม่นอีหลีแน่ค่ะ
อืมเจ็ด
สอง
เหลี่ยม
หนึ่งนี่
สาม
เหลี่ยมแมบขึ้นมาลดเตีย
ครับ
อืม
สองสามเจ็ดหนึ่งได้เห็นเลขสี่ตัวเนาะแม่เนาะ
ครับ
เออ
บัดนี้ก็ตัดเอา
ครับ
ก็เลยตัดออกมาให้ เอฟ ซี นี่ล่ะ ก็มักก็จังค่อยเอาเด้อก็จะว่าหลายตัวเถอะ แต่ว่าขยาย
อย่าว่าหลายตัวเท่าว่าตัวเดียวเจ็ดหนึ่งนะ
ค่ะ
อืมว่าตัวเดียว
ก็บ่แน่
มั่นใจคัก
เจ็ดหนึ่งอันน่าขีดเส้นใต้สีแดงนะครับ
ล่ะค่ะ เพื่อผู้ใดเห็นเลขอันเท่าไหร่สองสามเจ็ดหนึ่งส่วนนั้นเขาวัดดวงข้างหน้าสองตัวข้างหน้า
ครับ
แต่ว่าส่วนคุณแม่เพิ่นมักพิเศษก็คือเจ็ดหนึ่งล่ะ
ของมันอยู่หางเด้
ค่ะ
อยู่อยู่ท้ายเนาะ
มันอยู่หัวไปจังซั่นนี่
มันอยู่ทางท้ายแล้วว่า
อ่าทางท้ายท้ายที่มองหัน
อ่าโชคดีกันทุกทุกคนนะครับ
ค่ะ ล่างเก้าสาม ที่ว่าหลายตัวนี้แอดก็ขยายออกมาซื่อๆดอก เพราะว่าคุณแม่ละว่าเอาจับเอา จับคู่เอา จับออกมาก็ได้ตามนี่คันบ่มักก็ เลือกเอา แต่ตัวเฮามักตัวในใจ แต่ว่าในใจคุณแม่นี่มีไว้แล้วละเจ็ดหนึ่งนี่
ซื้อบ่
ซื้อบ่ได้แต่ละว่า
ไม่ไหวซื้อบ่ได้ดัว
เขียน เส้นใต้ไว้สีแดงๆเนี่ย
อัน บุญมีแต่กำบังยันถ้าเป็นจังซี่เท่านั้นเนาะ
ค่ะ
ให้เอาให้ เอฟ ซี ผู้ให้เบิ่งอยู่นี่คันเห็นเนาะค่ะ ก็ หยิบจับไว้นะคะ คันเห็นเพื่อ มีโชค
หายากแล้วว่าท่านคุณยายว่าเลขเจ็ดหนึ่ง